สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้5โมงกว่าๆผมจับไลฟ์เลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนแรกแล้วคิวผมเนี่ย4โมง แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคิวน้องตอยด้วย แต่ตอนนี้น้องตอยก็ยังทำเอกสารอยู่เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราขายไป4คันนะครับ ขายไป4คันวันนี้ขายเจ้าอะไรอ่ะ เวลไฟขาว Z4 SLK แล้วก็ Volvo ขายไป4คันนะครับ แต่วันนี้เป็นไลฟ์รถเข้าใหม่เจ้า GLA 250 AMG คันนี้ ก่อนอื่นเลยผมต้องกดแชร์ก่อนนะครับ เดี๋ยว พี่ๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ในการกดไลค์กดแชร์ในครั้งนี้นะครับ เผื่อวันหนึ่งรถดีๆนะฮะ คันนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่พี่อยากได้นะครับ เผื่อวันหนึ่งรถดีๆจะถึงมือพี่เหมือนกัน แล้วก็เป็นการช่วยเปิดการมองเห็นให้กับผมด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเพจ X Home Car เราเพิ่งได้กลับมาโอ้โหดีใจสุดๆนะครับ เราเพิ่งได้กลับมานะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเพิ่งได้กลับมาเสร็จเรา ก็ทำไงอ่ะเราก็ต้องเพื่อเปิดการมองเห็นให้รู้หน่อยนะครับว่า X Home Car เดิมเนี่ยเพจเนี้ยได้กลับมาใช้แล้วนะครับนะฮะต้องสวัสดีพี่หนุ่มวีโก้ด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยจริงๆนะฮะที่เข้ามาแล้ว วันนี้บอกเลยนะครับ เป็นรถเข้าใหม่เพิ่งเข้าสดสดร้อนร้อนวันนี้แต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าเข้ามาเมื่อประมาณกี่โมงครับกี่โมงป้อง ประมาณ 11 โมงเที่ยงเนาะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ากะว่าจะไลฟ์ตอนช่วง4 โมงเย็นอย่างที่บอกว่าจะให้น้องตอยไลฟ์แต่ว่าตอนนี้กำลังทำเอกสารเพราะว่าวันนี้ขายไปหลายคันพอขายไปหลายคันเสร็จนะครับก่อนอื่นนะจริงๆต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่บางท่านก็โอนจองมาโดยไม่ต้องดูรถนะครับ อย่างเจ้า Z4 เนี่ยโอนจองมาด้วยไม่ดูรถนะครับ แล้วก็ SLK ก็มาซื้อที่นี่นะครับ แล้วก็ SLK แดงนะครับที่เพิ่งซื้อเข้ามาก็ขายเลยนะครับ แล้วก็เจ้า Volvo นะครับก็ขายเลยนะครับ ตัว S60 แล้วก็เอาผาดนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนตือเอ้ยเวลไฟสีขาวขอบคุณเพื่อนตือด้วยนะครับที่โอนจองมานะครับ ต้องบอกก่อนว่าเพื่อนตือก็เป็นเพื่อนจากเตรียมพัฒนะครับ รุ่น 19 เหมือนกันก็ขอบคุณเพื่อนจริงๆที่ไว้วางใจผมคนนี้นะจะไว้วางใจเพื่อนคนนี้ ก็พี่ตือก็เพื่อนเพื่อนคนนี้ก็ออกไปแล้ว 2 คันนะครับ วันนี้เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่างที่บอกฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีพี่อดิศักดิ์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีพี่สิริพรด้วยนะครับ สวัสดีคุณบรรหารด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เปิดการมองเห็นผมหน่อยนะครับ หรือพิมพ์อะไรมาก็ได้นะครับ พิมพ์ X น่ารักอะไรอย่างนี้มาก็ได้นะครับ <laughs> เพื่อจะได้ช่วยเพราะยิ่งพิมพ์เข้ามามันจะยิ่งช่วยเปิดการมองเห็นของเรานะครับ ก็ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมจะชอบพูดอย่างนี้แบบทุกไลฟ์เลยนะครับ ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตาม X Home Car อยู่แล้วเข้ามาดูรถ แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ทำให้วันนี้ตัวผมอยู่ได้ นะครับ ทีมงาน X Home Car อยู่ได้ครอบครัว ผมอยู่ได้ก็ ลูกลูกลูกผมอยู่ได้ทุกวันนี้นะต้องบอกก่อนว่า ก็เพราะพี่ทุกท่านนี่แหละครับนะฮะก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยอย่างเช่นว่าเดี๋ยวนี้เราต้องบอกก่อนว่า Xhomecar เนี่ยขายออนไลน์ขายโดยไม่ต้องดูรถเนี่ยเกือบ 100% แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งก็ได้ความลับได้ความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ความเชื่อถือจากลูกค้าของเราจากพี่ๆทุกท่านที่ติดตามเพจของเรานะครับวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้า GLA 250 ตัวท็อปคันนี้นะครับบอกเลยเพิ่งเข้ามาสดๆสีขาวโบ๊ะๆอย่างนี้เล่าประวัติให้ฟังก่อนได้ไหม คันนี้เนี่ยผมขายผมเป็นคนซื้อมา เจ้าของแรกผมซื้อมาเสร็จปุ๊บผมขายลูกค้าผมไปเป็นรุ่นพี่ผมคนหนึ่งจริงๆต้องบอกว่าเขาเป็นรุ่นพี่แต่ว่าเป็นท่านตำรวจใหญ่มากๆนายตำรวจใหญ่มากๆนะครับซื้อไปให้ ภรรยาใช้แต่ว่าพอดีเขาไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยเอากลับมาขายนะครับก็ไม่ได้เคยไม่ได้ใช้ก็เอากลับมาขายแล้วก็บอกเลยว่าเป็นรถที่สวยจัดแล้ววิ่งน้อยมากๆนี่คือประวัติเจ้ารถคันนี้นะครับแล้วรถก็เข้าศูนย์เข้าอะไรแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้เนี่ยสภาพสดๆของ Xhomecar เป็นยังไงนะครับมาดูตั้งแต่ข้างหน้าก่อนเลยนะครับ นี่คือสภาพเข้ามาสดๆตอนนี้ผมพยายามจะหานะครับว่าตอนนี้รถเป็นอะไรบ้างไหมก็ต้องบอกว่าพี่เขาซื้อไปเนี่ยไม่ได้ใช้เลยซื้อไปประมาณปีหนึ่งนะครับเขาบอกว่าวิ่งไป4 เดือนจอดไป8 เดือนนะครับก็บอกเขาบอกผมมาอย่างนี้นะก็จริงๆจากเลขไมล์เดี๋ยวคุณดูเลขไมล์แล้วกันที่เขาบอกผมมาอย่างนี้คือเลขไมล์เอาไปก็ไม่ได้ขึ้นเลยอะแทบไม่ได้วิ่งอะไรเลยนะครับเนี่ยผมพยายามจะบอกทุกท่านว่าคือสีเดิมๆเลยอะผมพยายามจะหาข้อติมันแต่ตอนนี้พูดจริงๆนะเดี๋ยวดูไปพร้อมกับผมแต่ว่ามันไม่มีข้อติเลยเพราะว่าตอนนี้ผมพยายามจะให้ดูละเอียดที่สุดเพราะว่า เวลาพี่ๆหลายท่านที่จองเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ โดยไม่ต้องดูรถเนี่ยเราก็เลยจะพยายามเจาะให้ละเอียดที่สุดแล้วทุกท่านที่เข้ามีพี่ท่านใดไหมที่เคยจองรถผมหรือซื้อรถผมโดยไม่ดูรถอะนะครับพิมพ์เข้ามาหน่อยว่าตัวจริงของรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างเมื่อวันที่รับรถหรือเมื่อวันที่เห็นตัวจริงนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับบอกพี่ๆทุกท่านแบบนี้สวัสดีพี่บรรจงด้วยนะครับสวัสดีคุณณัฐพลด้วยนะครับสวัสดีนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูยางก่อนดีกว่านะครับ เจ้า GLA AMG คันนี้นะ250ยางปีอะไรเนี่ยปีละกาหรือปีอะไร สัปดาห์ที่25ปี19ยางยังโอเคอยู่นะครับยางดีนะครับนะฮะ นะฮะโอเคด้านข้างมีรอยไหมนะครับด้านข้างมีรอยไหมไม่มี นะครับไม่มีด้านข้างไม่มีรอยหลังคาเป็นหลังคานี่ panoramic glass roof นะฮะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวดูสภาพสดๆกันเลยดีกว่าตอนนี้นะครับพี่ท่านนี้ที่เจ้าของเก่าเนี่ยก็ซื้อรถผมไป โอ้ซื้อ พี่นายตำรวจท่านนี้นี่ซื้อผมไปหลายคันมากๆอ่ะน่าจะ4 คันได้แล้วมั้ง น่าจะ4 คันแล้วนะเชื่อไหมพี่เขาซื้อรถผมถึงขนาดนี้เลยนะ ที่ซื้อนายตำรวจท่านนี้พี่นายตำรวจเจ้าของรถคันนี้นะ ซื้อผมแบบนี้เลยนะ มีคันหนึ่งคือ H1 คือ เขาให้ผมไปดู เขาไปเจอรถที่อื่นให้ผมไปดู แล้วก็เอากำไรให้ผม คือง่ายๆเนี่ยเหมือนอยากซื้อที่ X อยากเอากำไรให้ X นะครับจริงๆแล้วต้องพูดชื่อก็ได้นะครับขอบคุณพี่นกมากๆนะครับเพราะว่าไม่บอกดีกว่าว่าพี่เขาอยู่ที่ไหนแต่มันจะดูไม่ดีแต่ขอบคุณพี่นกมากๆนะครับที่ไว้วางใจ X ขนาดนี้นะครับ ไปดูที่อื่นมายังไม่ซื้อให้ X ไปดูให้เหมือนว่ารถคันนี้ดีไหมแล้วก็มาซื้อที่ X ดีกว่าให้ X ไปซื้อมาก่อนแล้วมาซื้อที่ X ดีกว่านะครับเอากำไรอยากเอาจะเอากำไรให้ X นะครับโอ้โหน่ารักมากสุดๆนะครับต้องบอกแบบนี้นะฮะเพราะว่าพี่ท่านนี้นี่ดีมาก เวลาพูดเรื่องธุรกิจกับผมนะ เขาบอกเฮ้ยพี่ผมซื้อมาขนาดนี้เอากำไรพี่ขนาดนี้นะเฮ้ย X ทำต้องมีกำไรถ้าไม่มีกำไรไม่มีกำไรทำทำไมวะนี่อย่างนี้เลยนะพี่เขาไม่เคยที่มานั่งต่อราคาไม่เคยแบบโอ้โหคือแบบไม่เคยเอาบารมีเบ่งเลย น่ารักสุดๆเป็นพี่ที่น่ารักสุดๆเลยอ่ะสุดๆจริงๆนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนๆน้องๆมาซื้อรถอีกหลายท่านเลยนะครับบอกกันตรงๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเข้ามาสดๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวต้องให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ใหม่ไหมใหม่กิ๊บๆเลยนะดูเบาะนะครับเดี๋ยวทุกท่านดูเบาะเลยคอนโซลกลางใหม่เบาะเนี่ยใหม่กิ๊บๆเลยนะครับใหม่กิ๊บๆเลยเดี๋ยวพอดีมีลูกค้าโทรเข้ามาแป๊บนึงครับ เฮียที่ซื้อ SLK โทรเข้ามาฮัลโหลครับเฮียครับ เฮียครับพอดี X Live อยู่นิดนึงเดี๋ยว X ขออนุญาตโทรกลับได้ไหมครับเฮีย ครับสวัสดีครับเฮียครับ พอดีเฮียที่ ซื้อรถ SLK นะครับโทรเข้ามาก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณท่านสจยุ้ยเหมือนกันนะครับท่านสจยุ้ยจาก8ริ้วแนะนำลูกค้ามาซื้อรถของ X มาซื้อรถของ X Home Car คือ SLK นะครับขอบคุณจริงๆสวัสดีคุณกิมเฮงด้วยนะครับอ่ะเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเมื่อกี้ให้ดูภายในไปยังฝั่งนี้ยังเฮ้ยแต่อยากให้ดูใหม่อ่ะมันใหม่จัดอ่ะอ่ะเนี่ยดูดิครับ นะพวกแก้มเกิ้มนะครับผมบอกเลยไม่มีรอยแบบยับแบบสภาพแบบ 95% น่ะไม่รู้จะพูดยังไงนะใหม่จัดๆเลยนะครับดูด้านหลังต่อนะครับดูด้านหลังต่อเลยนะครับนี่ฮะ นี่ ดูนะครับผมบอกเลยว่าใหม่จริงๆนะครับคุณดูเลยนะครับตรงกลางนี่จะเป็น Alcantara นะครับด้านข้างจะเป็นหนังนะครับแล้วเดินด้ายแดงนะครับเนี่ยผมพยายามจะหาจุดบอดของรถนะครับผมพยายามจะหาจุดบอดของรถแต่มันไม่มีจริงๆนะครับด้านหลังก็ไม่มีรอยเลยเพราะตอนที่ซื้อพี่นกซื้อผมไปเนี่ยรถสวยจัดมากๆจริงๆนะครับรถสวยจัดมากๆจริงๆผมไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะปลายท่อเป็นปลายท่อที่ออกสองท่อโต้โป้ง โป้ง โป้ง
กลัวหน้าพี่มืด
อะไรนะ
ผมกลัวหน้าพี่มืด
แล้วทำไมเงือกอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ผมจะให้ดูท่อไง
อ๋อ โป้ง ทำไมเองแพนกล้องมาอย่างนี้นะ แล้วเองก็กลับไปกลับมาเขาดูเขางงหมดอ่ะเองเข้าใจปะ อ๋อกลัวหน้ามืดต้องกลับไปอย่างเงี้ยเหรออ๋อโอเคโอเคเอาตามเองอะตามเองว่าฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับดูเลยนะคันนี้นี่อยู่ในรายการเชื่อ XC ไม่ได้เพราะว่าปีไม่ได้ใหม่มากเป็นปี 16 แต่มันก็เกือบใหม่มากแล้วแหละแต่ถ้าสมมติว่ารถเป็นปีใหม่นะครับคันนี้นี่อยู่ในรายการเชื่อ XC ได้เลยน็อตเนิร์ดไม่มีถอดอะไรเลยนะครับต้องบอกก่อนว่าด้านหลังเนี่ยเก็บสัมภาระได้เยอะและสามารถพับเบาะได้อะไรได้คือผมจะให้ทุกท่านได้ดูไม่รู้จะดูไงฝาท้ายไฟฟ้านะครับเนี่ยซีลเดิมๆมาดูซีลหน่อยดีกว่ากลัวหน้ามืดใช่ป่ะหน้ามันมืดใช่ป่ะ
ครับผม
เนี่ยซีลเดิมๆหมดเลยนะฮะนี่ซีลจากโรงงานเลยนะฮะนี่คุณดูเลยนี่คือซีลเดิมๆคุณจำไว้ต้องเป็นแบบนี้นะเพราะมันออกรายการเชื่อ XC ไม่ได้นะครับนี่แป๊บนึง เพราะว่ามันออกรายการเชื่อ X สิไม่ได้นะครับเพราะว่ารายการนี้เนี่ยมีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไม่น้อยนะครับ มันออกไม่ได้ข้อเดียวคือคันนี้รถสวยนะครับไม่น้อยแต่ปีมันไม่ได้ใหม่คือใหม่ของรายการเชื่อ XC ต้อง18ขึ้นนะครับก็เลยออกไม่ได้นะครับอ่ะ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าดูตัวรถฝั่งนี้บ้างนะครับโป้งอยู่ข้างหน้านั่นแหละดีแล้วเดี๋ยวหน้ามืดนะครับต้องบอกเลยว่ามันไม่มีรอยใดๆเลยอ่ะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่มีรอยใดๆเลยเอา นี่ฮะนี่ลูกค้า สวัสดีครับคุณอาครับ นี่ต้องบอกว่าพี่เขา ชื่อท่านชยุทธนะครับแต่ว่าไม่อยากจะบอกว่าพี่เขาเป็นทหารแล้วกัน <laughs> ไม่เกี่ยวไม่ได้บอกห้าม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 บอกต้องบอกพี่สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมพี่เขามาซื้อรถนะครับเจ้า E-Class แล้วก็ซื้อ2คันใช่ไหมพี่ ซื้อ X4 อีกคันหนึ่งมาทีเดียวซื้อ2คันเลยนะครับนี่นะครับเจ้า X4 นะครับนะฮะแล้วก็ เจ้า X4 เนี่ยพี่เขาซื้อให้แฟนเขาเป็นหมอตัวพี่เขาเองเขาซื้อ E Diesel
วันนี้เอากลับนี่
วันนี้เอาคันนี้กลับคันเดียวนะพี่นะแล้วเดี๋ยว X4 มาออกเนาะ
วันศุกร์
วันศุกร์นะครับพี่ การดูแลของ X-HOMECar เป็นไงบ้างพี่
โอ้เยี่ยมเลยนะ
พี่ไม่โกหกนะอันนี้เราสัมภาษณ์กันสดๆนะ
เนี่ยเอ้ยก็ตอนนั้นที่มาดูแล้วนี่เอ้ยเปลี่ยนแปลงเยอะเลยโอ้โหปลอดให้พร้อมรับรถ
ที่รับปากไว้ทำจัดการให้ดูแลให้พี่ไหมพี่
ใช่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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ็กบริการดีเยี่ยมนะถ้าใครจะซื้อรถก็เอ็กเลยนะ
พี่แล้วพี่รู้จัก X-HOMECar ได้ไงพี่
ก็ดูในนี้แหละเนี่ย
ดูในไลฟ์อย่างนี้นะใช่ไหมพี่
ดูไลน์นี่แหละ
อย่าลืมติดตามกันนะฮะ
แล้วก็เลย
X-HOMECar ไลฟ์ของ X นะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่รู้สึกยังไงกับการบริการของ X-HOMECar บ้าง
คือเอ็กเนี่ยเป็นคนที่ติดตามงานนะ ดูแลดีทุกขั้นตอนเลยว่าเอ้ยถึงไหนแล้วทำยังไงอะไรยังไงแล้วก็รายงานเขาเรียกว่าเป็นคนใส่ใจใส่ใจ เออเออ
พี่แล้วรู้เอานี้กับเรื่องที่นี่นะพี่แล้วพี่รู้สึกยังไงกับตัวผมบ้างเอาตัวผมนะ
จริงใจนะเอ็กเป็นคนที่ใช้คำว่าจริงใจได้เลยจริงใจกับลูกค้าแล้วก็ไม่มีโกหกอ่ะ มีอะไรก็บอกตรงๆ พูดตรงๆนะ ดีก็ดีไม่ดีตรงไหนก็บอกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดีครับเยี่ยมมาก
ขอบคุณพี่ชยุทธมากๆนะครับที่ไว้วางใจให้โฮมคาร์นะพี่เดี๋ยวเอ็กขอไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวเอ็กมาส่งรถนะครับ
เออ โอเคโอเคโอเค
ครับสวัสดีครับ นี่ฮะนี่อีกหนึ่งเสียงของลูกค้าของเรานะครับของ Xhomecar นะฮะต้องบอกก่อนว่า นี่คุณสถานการณ์สดเลยกำลังจะออกรถนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่า พี่ชยุทธเนี่ยมาซื้อ2คันนะครับซื้อให้แฟนพี่ชยุทธ1คันแล้วก็มาซื้ออีก1คันนะครับก็2คัน e คุปอีก1คันและนี่คือเสียงจากลูกค้า Xhomecar ว่า Xhomecar เป็นยังไงบ้างนะครับมาต่อดูเบาะนะครับวันนี้ นี่ ดูเบาะนะครับผมบอกเลยนะฮะเป็นไงใหม่เหมือนป้ายแดงไหมผมพยายามจะหาข้อติมันนะครับแต่ก็หาไม่ได้จริงๆกับคันนี้นะฮะ เอาเป็นว่าดูเบาะแป๊บหนึ่งดูเบาะตัวที่นั่งเยอะที่สุดก่อนปฏิเสธไม่ได้ว่าเบาะคนขับเป็นตัวที่นั่งเยอะที่สุดนะครับสิ่งสำคัญของรถผมบอกเลยนอกจากตัวถังแล้วนอกจากเครื่องนอกจากเกียร์แล้วภายในเป็นอันดับแรกต้นๆที่ต้องดูกันรถคันนี้ไม่ได้ผ่านการตกแต่งไม่ได้ผ่านการพ่นการเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนหนังเปลี่ยนอะไรเลยมา นี่ครับนะฮะ มีรอยยับย่นบ้างนิดหน่อยนะครับตามสภาพการใช้งานนะครับต้องบอกก่อนว่านี่คือหนังเดิมๆถ้าหนังเดิมๆต้องย่นนิดๆหน่อยๆเพราะมันใช้งานมาเพราะเราไม่ได้แต่งตกแต่งอะไรนะฮะแล้วคุณดูพวงมาลัยผมบอกเลยนะครับเห็นไหมฮะ พวงมาลัยเนี่ยไม่มีเงาไม่มีอะไรเลยไม่มีถลอกไม่มีอะไรเลยใหม่กิ๊บกิ๊บเอ้ามาดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่าว่าเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ แม่เจ้า แม่เจ้า อ๋อแม่เจ้านะครับเลขไมล์เห็นไหมโป้ง 64,368 กิโล เรามานั่งคำนวณกันดีกว่านะครับรถคันนี้ปี 15.16 รถประมาณ 6 ปี นะครับรถประมาณ 6 ปี 60,000 กิโล ปีละ 10,000 กิโลเดือนละ 800-900 กิโลวันละประมาณ 20 กว่ากิโลคุณคำนวณเองเลยว่าเยอะหรือน้อย นะครับคำนวณเองเลยนะครับแล้วต่อมานะครับ เอ๊ะที่เปิด หน้ากระฝากระโปรงหน้าอยู่ไหนอะ เดี๋ยวแป๊บนึง ที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ไหนอะ เอาโป้ง เฮ้ยทำไมพี่เบอร์ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ อ่ะโอเคเนี่ยคุณดูซีลเดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึง โป้งกลัวหน้าดำใช่ป่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือให้ลูกค้าได้ดูนิดนึงเนี่ยคุณดูซีลนะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานจะต้องเป็นแบบนี้นะเนี่ยคือซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะให้คุณดูเลยนะครับซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับจะต้องเป็นแบบนี้ให้คุณจำไว้เลยเนี่ยนะฮะ เนี่ยฝุ่นยังอยู่เลยไหมฮะเห็นไหมฮะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะดูฝั่งนี้เสร็จดูฝั่งนี้ต่อแป๊บนึงแป๊บนึงให้ดูฝั่งนี้ต่อเนี่ยมันจะเหมือนกันนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะคุณดูเลยคุณดูเลยนะฮะนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับ ที่ไม่ได้ผ่านการว่านใหม่การทำสีใดๆโอเคปะพอแล้วโป้ง มาต่อต๋องรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นี่ เดี๋ยวไปปิดได้ไหม เครื่องไม่ดังเลยเครื่องเงียบกิ๊บเลย รถแจ๋วมากเลย นี่ ปาบเดี๋ยวขอไปดับเครื่องก่อนโป้ง เดี๋ยวพี่ดับเครื่องก่อน เพราะว่า ไม่อยากให้ไฟมันติดพอเวลาไฟมันติดในภาพมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าติดแบบนี้เท่ดีอ่ะมาดูตัวรถก่อนเลยนะครับผมบอกเลยนี่เห็นไหมฮะคุณดูเลยนะน็อตไม่เคยถอดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่คือรถเพิ่งเข้ามาของ Xhomecar ใครมาดูเนี่ยคุณเห็นเลยนะรถเพิ่งเข้ามาเนี่ยสภาพของเราเป็นแบบนี้เลยนะเราซื้อแต่รถแบบนี้ครับเราชอบซื้อรถแบบนี้มาขายนะครับรถเน่าเราไม่เอานะฮะนี่คุณดูนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานจะต้องเป็นแบบนี้นะครับให้คุณดูเลยนะครับวาดไปเลยนะนี่ไม่ได้ซีลที่ไม่ได้ผ่านการวาดใหม่การทำสีใดๆเลยนะฮะคุณดูเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ วนมาที่น็อตฝั่งนี้นะครับคุณดูน็อตฝั่งนั้นเป็นยังไงฝั่งนี้ก็เป็นแบบนั้นฮะ หัวน็อตที่ไม่ได้ผ่านการไขการทำสีใดๆเลยนะครับนี่นะฮะบานพับตรงนี้นะครับไม่ได้ผ่านการถอดใดๆเลยคุณดูน็อตเนี่ยเห็นไหมดูตัวในสุดเลยเห็นไหมน็อตแก้มนะครับไอ้น็อตขายึดเนี่ยขายึดฝากระโปรงตรงแก้มเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ผ่านการขันใดๆเลยนี่น็อตแก้มแล้วนะครับคุณดูเลยนะฮะไม่ได้ผ่านการขันการทำสีใดๆเลยนะครับดูฝั่งนู้นหน่อยฝั่งนู้นยังไม่ดูใช่ไหม นี่ดูน็อตแก้มนะครับเหมือนกันไหมเหมือนไหมครับบอกเลยนี่เหมือนสุดๆนะครับนี่เห็นไหมไม่ได้ผ่านการขันการทำสีใดๆเลยแล้วคุณดูห้องเครื่องนี่คือสภาพห้องเครื่องที่เพิ่งเข้ามา เห็นไหมฮะฝุ่นยังอยู่เลยแต่บอกเลยว่ารถใสขนาดไหนนะครับแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าออกจากผมไปเนี่ยนะครับ เนี่ยดูใสมีแต่ฝุ่นบางๆธรรมดาเท่านั้นนะครับ รถออกจากผมไปนะครับก็ แทบไม่ได้ใช้อย่างนะฮะอย่างที่พี่นกว่านะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่นกนะครับที่เอารถมาคืนผมนะครับเพราะรถดีๆแบบนี้หายากเสียเหลือเกินนะครับหายากเสียเหลือเกินขอบคุณจริงๆขอบคุณพี่นกนะครับนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่มาอุดหนุนเราอย่างเยอะเลยพี่นกนะครับหลายคันเลยนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ขนาดไปเจอรถที่อื่นนะยังไม่มั่นใจให้ผมไปดูแล้วให้ผมไปเอามาแล้วพี่นกมาซื้อต่อกับผมนะครับเพื่อที่พี่นกจะได้เอากำไรให้ผมด้วยนะช่วย Xhomecar อยู่ได้ด้วยนะครับขอบคุณจริงๆนะขอบคุณพี่นกอ้าววันนี้นะครับใครอยากได้เจ้าคันนี้ฮะเจ้า GLA 250 AMG ท็อปสุดๆเฮ้ยหลังคาแก้วเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนโอ้ลืมเปิดเลยโอ้โป้งนี่ ทำไมโป้งไม่เตือนนะ ทำไมโป้งไม่เตือนนะ ไม่เดี๋ยวเขาไม่รู้ เดี๋ยวของมีเขาต้องรู้ อ้าว นี่มาแล้วชั้นแรกนะครับ ไปแล้วนะฮะตัวผ้าม่านด้านหลังก็เปิดนะมันมีม่านสองชั้นนะเห็นปะ ด้านหลังก็มีช่องนึงเห็นปะโป้งเห็นปะ เออมันเปิดทั้งหน้าหลังนะ เดี๋ยวกลัวโป้งถ่ายไม่รู้เรื่องนี่นะฮะสลูปนะฮะใช้งานได้จริงนะฮะเป็นไงฮะ ฟ้าบเป็นไงเรียบร้อยนะครับหลังคาแก้ว panoramic glass roof โป้งถ่ายข้างบนแล้ว เห็นไหมฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับเอาเป็นว่านะครับคันนี้เจ้า GLA 250 AMG Option Top จริงๆท็อปสุดๆไปนู้นนี่ไปนู้นนี่ไปนู้นนี่ท็อปจริงๆท็อปสุดๆนะครับ ปี 2015 จดปี 2016 นะครับคันนี้ราคา 1,329,000 บาทนะครับ รัฐบาลไทยเอาแค่นี้พอกับสภาพสวยๆแบบนี้ 63,000 กิโลนะครับ ดอกเบี้ยของเรา 2.49 ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ใครสนใจโทรเบอร์นะครับ 086 นะครับ 455 5454 ผม X นะครับ ดูแลคุณด้วยตัวผมเองนะครับ ผมอยู่เนี่ยทั้งซื้อทั้งขายคุณเข้ามาได้เลยเจอผมแน่นอนนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริง ๆ ที่ติดตามเรานะครับ ติดตามผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบายครับ